6ลัคนาราศี 5 วันเกิดต่อไปนี้ดาวพุธย้ายราศีวันที่ 27 กุมภาเวลาดี 19:45 น.วาจามหาเศรษฐีวาจามหาเสน่ห์ <laughs> ปรบมือเองเลยนะ27 กุมภานี้ดาวพุธจะย้ายราศีจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีนนะเวลา 19:45 น.ค่ะนะกินระยะเวลาไปจนถึง 16 มีนาคม 2518 เลยซึ่งจะส่งผลให้ 6 ลัคนาราศีและ 5 วันเกิดต่อไปนี้ดวงชะตาดีมีวาจาที่ดีนะส่งเสริมเรียกทรัพย์เรียกสินเรียกเงินเรียกทองเรียกความสุขเรียกความสำเร็จเรียกความสมหวังเรียกเสน่ห์เข้าสู่ดวงชะตาชีวิตนะทำให้มีโอกาสประสบความสำเร็จทั้งในเรื่องของการงานธุรกิจ เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตนะมีเมตตามหาเสน่ห์นะเมตตามหานิยมทำให้ใครเห็นใครรักใครเห็นใครหลงใครได้ฟังคำพูดวาจาที่อ่อนหวานก็หลงรักหลงไหลคลั่งไคล้นะทำให้การงานเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตดีธุรกิจรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ค้าขายร่ำรวยลูกค้ารักนะในเรื่องของความรักก็ต้องบอกเลยว่าจะมีวาจาที่ทรงเสน่ห์หรือมหาเสน่ห์จีบใครมีโอกาสจีบติดเตาะใครก็มีโอกาสเตาะได้นะมีโอกาสเหลือเกินว่าช่วงเวลานี้สารภาพรักใครหรือบอกรักใครหรือจีบใครเตาะใครก็มีโอกาสที่จะสมหวังดังใจปรารถนาได้แก่ชาวลัคนาราศีมีนกุมกันกรกฎมิถุนและพฤษภค่ะ ส่วน 5 วันเกิดได้แก่คนที่เกิดในวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสแล้วก็ศุกร์นั่นเอง6ลัคนาราศีและ 5 วันเกิดตามที่กล่าวไปข้างต้นนี้นะต้องบอกเลยเป็นช่วงเวลานาทีทองของชีวิต ที่เรียกได้ว่านะพูดสิ่งใดได้สิ่งนั้นขอพรสิ่งใดก็จะได้พรสิ่งนั้นตามที่หวังและปรารถนานะรวมไปถึงวาจาทรงเสน่ห์ทำให้ดึงดูดทรัพย์สินเงินทองความสุขความสำเร็จเข้าสู่ดวงชะตาชีวิตแบบรัวรัวรัวนะหาก present งานนำเสนองานอะไรก็ต้องบอกเลยผ่านฉลุยนะ ขายของนะก็ลูกค้าจะเชื่อนะชักจูงโน้มน้าวใจคนได้โดยง่ายนะวาจาทรงเสน่ห์ใครได้ฟังก็ต้องบอกเลยไพเราะเสนาะหูและทำให้เขาหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวเรานะส่งผลทั้งในเรื่องของการงานเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าธุรกิจรุ่งโรจน์ค้าขายร่ำรวยนะในเรื่องของความรักก็ต้องบอกเลยใครได้ฟังคำพูดของเราก็ต้องอ่อนระทวยนะทำให้มีโอกาสที่จะสมหวังความรักนะต้องบอกว่าช่วงเวลานี้นะใครเห็นเราก็ต้องบอกเลยว่าทั้งหล่อทั้งสวยทั้งน่ารักนะมันประทับใจประทับจิตเหลือเกินในช่วงเวลานี้นั่นเองนะ และส่งผลในเรื่องของความร่ำรวยเนี่ยนะมีโอกาสทางการเงินนะ หลั่งไหลไหลมาเทมามีความมั่งคั่งอุดมไปด้วยทรัพย์สินเงินทองนะและความร่ำรวยทั้งรวยทรัพย์รวยสินรวยเงินรวยทองและรวยเสน่ห์นั่นเอง ใครแล้วคำนายยิ้มนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะยินดีด้วยนะ